ค่ะ ก็วันนี้นะคะอยู่ที่บ้านสามศิลานะคะ อยู่กับผู้ใหญ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะดิฉันผู้ใหญ่จุลิรัตน์วังสุดีค่ะ
ค่ะก็เป็น
ผู้ใหญ่หมู่สิบหกตำบลหินเหล็กไฟค่ะ
อ่าบ้านสามศิลานะคะ
บ้านสามศิลา
อ่าตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะ เล่าหน่อย
ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะที่ชาวบ้านใช้ปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกผักแล้วก็ บ่อน้ำก็แห้ง ค่ะ
ปกติตรงนี้มันจะเป็นสระเนาะผู้ใหญ่เนาะเป็นสระน้ำเนาะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อชาวบ้านเอ่อเขาเรียกว่าชุมชนมีการจัดสรรพื้นที่
ชุมชน ค่ะแบ่งปันให้ชาวบ้านปลูกผักเป็น
อ่า
ครัวเรือน ค่ะพอดี
กี่ กี่ครัวเรือนคะตรงพื้นที่ตรงนี้
ตรงนี้เมื่อก่อนก็ปลูกเยอะอยู่ค่ะ ตอนนี้น้ำก็แห้งก็เลยลด ปริมาณลง
อืม ตอนนี้มีอยู่กี่ครัวเรือนคะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองสามครัวเรือนที่ปลูก
สามครัวเรือนเนาะอ่า เดี๋ยว พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูแล้งเนาะเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนน้ำก็เลยแห้งขอดนิดนึง แล้วก็ปกติเคยมาช่วงหน้าหนาวเนาะก็จะปลูกเต็มไปหมดเลย วันนี้พอดีมีโอกาสแวะมาก็เลยมาเยี่ยมเยียนนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาไปดูหน่อยค่ะ